โอเคนะ ก็คือว่าพหุนาม มันก็เหมือนตัวเลขหนึ่งตัว เห็นปะ เลขหนึ่งตัวมันจะมีการแยกตัวประกอบตัวเลขเลยถูกปะ พหุนามก็เหมือนกัน มันหน้าตาเป็นไงพหุนาม หน้าตามันมี x กำลังโน่นนั่นนี่ถูกปะอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ไปเรื่อยๆ ก็ถ้าเกิดหนูแทน x เป็นตัวเลข มันก็ได้ผลลัพธ์เป็นค่าค่าหนึ่งปะ ใช่ไหม เราแค่บอกว่าเฮ้ยถ้าตัวเลขปุ๊บยังมีแยกตัวประกอบเลยถูกปะ พหุนามเองก็เหมือนกัน ก็มันเป็นตัวแทนของตัวเลขอ่ะ ก็มันต้องมีการแยกตัวประกอบพหุนามเหมือนกัน โอเคไหม ทีนี้พหุนามที่เราเจอเนี่ยมันคงเจอกันหลายแบบ พี่เลยแยกกลุ่มออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มที่มันเป็นพวกฟอร์มประมาณนี้ ฟอร์มกำลังสองนะ นี่คือเห็นปะ ที่สุดแค่กำลังสอง อีกฟอร์มนึงคือที่มัน x มันเกินกำลังสองไปละกำลังสามอะไรไม่รู้กำลังสามหรือจะกำลังสี่ห้าหกเจ็ดแปดอะไรเงี้ยไม่รู้อะไม่สนใจที่มันเกินจาก2ไป โอเคไหม เราบอกว่าเรามีวิธีการจัดการเนี่ยต่างกัน กลุ่มนี้ คุณครูคงสอนหลายวิธี แต่พี่บอกว่าวิธีที่มันใช้งานบ่อยๆ เอาแค่เอาตัวรอดพอ โอเคไหมมีแค่2แบบ แบบแรก แยก2วงเล็บ รู้จักดี ใช่ไหมโอเค ใช่ไหมโอเค อีกแบบหนึ่งปุ๊บ อันนี้อาจจะรู้จักไม่ดี เพราะเป็นสูตรเฉพาะของพี่ นะฮะ ก็คือว่าถ้าหนูแยกไม่ออกด้วย2วงเล็บ ให้แยกด้วยวิธีพี่ วิธีพี่เนี่ยเขียนสูตรเลย แยกเป็น a x ลบหมี แล้วก็ x ลบหมี โอเคไหม a คือใคร กับตัวเลขของมันไง ถูกป่ะ เนี่ย a คือใคร คือตัวเลขของมันไง ถูกไหม แล้วก็ x ลบหมี หมีคือใคร หมีมี2ตัวด้วย หมีเกิดจากสูตร ถ้าจำได้ที่หมีหายังไง หมีมีค่าเท่ากับ จำสูตรไม่ได้ เขียนสูตรให้ ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ cac หารด้วย 2a นี่คือสูตรในการหาหมี เคยเจอหมีสูตรนี้ไหม ไม่เจอ ไม่เคยเจอเลย คราวนี้เป็นครั้งแรก ใช่ไหม เคยเจอสูตรหมีมาก่อนไหม
เคยเรียนกับพี่อะ
มาแล้วครับ
อ๋อ คือพี่นะ โอเคนะ เจอ นี่คือ อะไรครับ มาเรียนด้วย
มาเรียนด้วยครับ
เขาเมื่อกี้ก็เรียนแล้วไม่ใช่เหรอ
อะไรนะครับ
เมื่อกี้เรียนแล้วไม่ใช่เหรอ
จำไม่ได้ครับอยากมาทบทวนครับ
อ๋อ โอเค ทีนี้เราพูดถึงทีละส่วนนะ เอาส่วนที่เป็นแยก2วงเล็บก่อน ส่วนนี้แยก2วงเล็บ ดูว่ามันแยกแล้วได้ยังไง พวกเราแยกทันไหม โอเค ยกตัวอย่างเช่น
เพื่อนจะมา ไม่มา ฮะ ไม่มา หรอ นี่ไงติวคนเดียว
อ่าฮะ
สบายละ
ตรงฟอร์มไหม นี่ไง ตรงปะ ถ้าเปรียบเทียบคือ นี่ไง a กำลังสองเนี่ย bx นี่ไง c นี่ไง ถูกปะ งั้นคุณแยกได้ว่าไง
ห้อง กินห้องนะ
แยกได้ว่า แยกเป็น2เล็บใช่ไหมตึ๊ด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 
x บวก5กับ x ลบ
x บวก5กับ x ลบ2จริงป่ะ จริงไหม จริงนะจริงไหมจ๊ะ จริงนะจ๊ะโอเค วิธีการตรวจสอบว่าเฮ้ยที่ทำมาจริงเปล่าพี่บอกว่าง่ายมากเลยวิธีการตรวจสอบ เรารู้ไหมตรวจสอบไง ถ้าเกิดไม่ชัวร์นะ ก็หน้าคูณหน้าต้องได้หน้า โอเคไหม แล้วก็หลัง คูณหลังต้องได้หลัง พร้อมเครื่องหมายนะ ทันไหม แล้วแค่นี้จบไหมไม่จบหรอก ต้องมีตัวหนึ่งคอยเช็คอยู่ ตัวท้ายต้องเช็คคือตรงกลางตัวนี้ วิธีเช็คตรงกลางคือ ยิ้มน้อย ยิ้มใหญ่ โอเคปะ ยิ้มน้อยเท่าไหร่ ยิ้มน้อยแม่ง 5x ยิ้มใหญ่เท่าไหร่ ลบ 2x รวมตัวกันเป็นเท่าไหร่ 3x ถูกเลย โอเคปะ ถ้าผิดปุ๊บก็ไปปรับเอา สรุปแล้วคือว่าจะตอบไปเนี่ยต้องเช็คทั้งหมด3รอบเช็คหน้าหน้าได้หน้าหลังหลังได้หลังยิ้มน้อยยิ้มยิ้มใหญ่ได้กลางโอเคปะ ต่อไป ตัวอย่างที่2ช่วยกันตอบนะจ๊ะx กำลัง2บวกกับ 8x แล้วก็ลบ9ได้เท่าไหร่ดี
อะไรนะ
x กำลัง2ลบ 8x เอ้ยบวก 8x ลบ9
ได้ x บวก9แล้วก็ x ลบ1ครับ
โอ้โห มีเสียงเข้ามาในกล้องด้วย x อะไรนะฮะ
อยู่แล้ว
x อะไรนะ
อยู่แล้วนะครับ
x บวก9ใช่ไหม
ครับ
กับ
x ลบ1
x ลบ1ถั่วต้มไหม
ถั่วต้ม
ถั่วต้มเพราะว่าเชื่อเพื่อน ทำไมเชื่อเพื่อนอย่างเงี้ย ฮะมีความเกี่ยวกับตัวเองไหมเนี่ย
เพราะผมมันน่าเชื่อถือไงครูเข้าใจยัง
อืม
น่าเชื่อถือ
หน้าคนหน้าหลังคนหลัง
ตรงแล้ว ถูกไหม
ถูกถูก
ถูกนะโอเคถูกตรวจสอบกันถูกดิหน้าหน้าได้หน้าไหม
ได้
หลังหลังได้หลังไหม
ครับ
ได้
โอเคแล้วยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ได้ไหม
ได้
ได้นะพี่ไม่ดูนะถูกนะ
ถูกครับ
โอเคงั้นเปลี่ยนโจทย์นะ5x กำลังสองลบ 11x บวก2
ว้าว ต้องมีกระดาษหรือเปล่าเนี่ย
ไม่จำเป็นมั้ง
เดี๋ยวผมคิด
แยกได้ว่า
ดูคนเก่ง แป๊บนึงนะครับ
อืม ข้างหน้าเป็นหน้าเอกก็เอกป่ะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงคิดอยู่แป๊บนึง
5x กับ x แล้วก็2อะนะ
เดี๋ยว
เท่าไหร่นะ
5x
5x
แล้วก็ x แล้วก็ข้างหลังเป็น
อ๋อได้แล้วครับ
5x กับ x นะ แล้วไงต่อ
อ่า ได้ห้าลบ ห้าห้าลบหนึ่ง
5x ลบ1ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็
แล้วก็ x บวกเอ้ย x ลบลบลบเท่าไหร่วะ
ลบสอง
ลบลบสองใช่
ลบ2
ครับ
หน้าหน้าได้หน้าไหม
ได้
ได้
ฮะ
หน้าหน้าได้หน้า
ได้หน้านะหลังหลังได้หลังไหม
ครับ
แล้วยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
ก็ได้เท่ากับ11 ลบ10
โอเคถูกต้องนะโอเค
นะก็อยู่แล้วอ่ะครูก็อยู่แล้วอ่ะลบสิบเวลบ10เว
จ้า จ้า สุดแล้วมันก็ ไม่ได้ยากไงถูกป่ะ แต่พี่พูดถึงในกรณีที่
มีสี่ตัว
อะไรนะไม่ใช่สี่ตัว
มีมาก
มีโทรศัพท์เข้า ก็คือว่า พี่พูดถึงในกรณีว่าสมมติในห้องสอบปุ๊บ งงงงงงง แยกไม่ออกสมมติที่ข้อนี้ปุ๊บมาเฮ้ยแยกไม่ออกว่ะคิดไม่ออกสมมติเฉยๆนะโอเคพี่บอกว่าเฮ้ยเรามีวิธีใหม่คือใช้ หมีช่วย ถ้าใช้หมีปุ๊บยังไงดี หมีตามสูตรว่าไงนะ
หมี
ต้องเขียน a ป่ะ
ครับ
a คือเท่าไหร่ a คือ5เปิดวงเล็บ x ลบหมี หมีนะไม่รู้หมีเท่าไหร่เว้นไว้ก่อน x ลบหมีไม่รู้เท่าไหร่เว้นไว้ก่อน แล้วมาหาหมี หาหมีนะ
ทำไมต้องเป็นหมีครับ
ตอนคิดสูตรนี้ได้กำลังเห็นหมีอยู่
ครับได้ครับ
โอเคปะ
ครับ
ทั้งเห็นแล้วก็มองหาด้วย
ครับ ได้สัมผัสไหมครับ
อะไรนะ
สัมผัสได้ไปจับหมีบ้างไหม
ได้จับด้วย
อ๋อครับ
ได้จับหมีด้วย
ครับ
ตอนแรกหาก่อน
ครับ
พอหาหมีปุ๊บปรากฏว่าตอนแรกไม่เจอ หาไปเรื่อยเฮ้ยเจอแล้วเห็นหมีแล้ว
ก็จับ
เลยจับหมีเลย
โอเคครับ
โอเคนะตามสูตรคือลบ b ใช่ปะ ลบของค่า b b มีค่าอะไร b มีค่าอะไร
b มีค่าเท่ากับเท่าไหร่วะเก้า
ตลกตลกเทียบสูตรสิจ๊ะ
เก้า อะไรวะอ๋อ
นี่ a
ลบ
นี่ b
บวกแปดบวกแปดบวกแปด
นี่ c ไหนบวก 8ไหนบวก8ไหนบวก8
นี่อ๋อบวก11บวก11
ฮะ
เอ้ยบวก
ลบ 11
เออลบ 11ลบ 11ลบ 11
ค่า b เป็นลบ 11 ถูกไหม แล้วไงต่อตามสูตรบวกลบตามสูตรนะ square root เอาค่า b มากำลังสอง ก็ b คือลบ11ใช่ปะก็ไปลบ11ยกกำลังสองปะ แล้วก็ลบกับ4คูณค่า a a เท่าไหร่ a เท่าไหร่
ไม่รู้
จากสูตร a เท่าไหร่
ห้า
a คือเป็น5 c อะ
บวกสอง
4บวก2ถูกไหมยังไม่จบต้องหารด้วย เท่าไหร่ 2a เอา2คูณค่า a a มีค่าเท่าไหร่
ขออนุญาตห้องน้ำครับ
ห้า
a มีค่าเป็น5นะโอเค
เอาพี่เขาเข้าไปแล้ว
ยังไงต่อ คำนวณค่าคำนวณค่า
มาอีกแล้ว
11
คำนวณค่าลบลบเป็นบวกป่ะ เป็น 11บวกลบรู้นะ
11
ครับ
11กำลังลบ11กำลัง2ลบ11กำลัง2เท่าไหร่
ลบ11กำลังสอง
121
121นะเป็นบวกนะ ลบอีก4คูณ5คูณ2
40 ลบ 40
4 5 20 40 ป่ะเป็นลบ 40หารด้วยเท่าไหร่
เออ สี่ห้า20
หารด้วย 2 10 15 10 10
10 ป่ะ 10 นะ 121ลบ40
121ลบ40
81
81
81อ่ะยี่รูท81เท่าไหร่
ลบ 81เอ็ด
9
9เขียนใหม่นะเป็น11บวกลบ9หารด้วย10นะ เห็นป่ะ
ผิดอะไร
แล้วคิดไงวะ หมีมี2ตัวใช่ไหมตัวนี้1ตัว1ตัวป่ะ แสดงว่าคำตอบตรงนี้ต้องมี2ค่าซึ่งก็ไม่แปลกเพราะว่าคิดด้วยเครื่องหมายบวกจะได้ค่าหนึ่ง และคิดด้วยเครื่องหมายลบจะได้อีกค่าหนึ่งเห็นไหม
ครับ
คิดด้วยเครื่องหมายบวกกันนะได้ว่าไงเอา11ไปบวกกับ9ได้เท่าไหร่
20
20 20หาร10
10เอ้ย
2
2ป่ะ คำตอบแรกมาแล้วเป็น2เว้ย อีกคำตอบหนึ่งเท่าไหร่ เอา11ไปลบ9เหลือเท่าไหร่
เหลือ
สอง
10เหลือ10
สองสอง
ไม่ใช่ เหลือ
11ลบ9นะยากเหรอลูก
อ๋อเหลือ2ครับเหลือ2
เหลือ 2ใช่ป่ะเป็น2ส่วน10ป่ะ2ส่วน10ตัดทอนกันเหลือเท่าไหร่
หนึ่งส่วน
1
1ส่วน5โอเคป่ะ แสดงว่ามันบอกแล้วว่าหมีมี2ตัวตัวหนึ่งคือ2ตัวหนึ่ง1ส่วน5หนูแค่เอาหมีตัวนี้ไปใส่ซะ ก็คือ2แล้วก็1ส่วน5จบแล้ว มีใครเห็นอะไรบางอย่างไหม เห็นปะ
ไหนครับ
เห็นไหม
ไม่เห็นครับ
ไม่เห็นเหรอจริงเหรอไม่เห็นเหรอ ต้องเห็นดิ
มันคืออะไร
เห็นว่าโจทย์ที่พี่ให้เนี่ย2ข้อนี้
เห็นอ๋อ
มันคือข้อเดียวกันปะ
ครับ
และคำตอบเหมือนกันไหม
เหมือน
คำตอบของนี้เหมือนกันนะตรงไหนวะ เนี่ยเหมือนเนี่ย
ไม่เหมือน
เหมือนเหรอ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่เหมือนเลยตกลงแล้วเราผิดอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้ครับ
ผิดไหม
ไม่ผิด
ฮะ
ไม่ผิด
ไม่ผิดผิดไหมเดียว ผิดไหมพี่ไม่ผิดเลย
ไม่ผิดครับ
ไม่ผิดอ้าวถ้าไม่ผิดแสดงว่านี่ก็ถูกอันนี้ก็ถูกเหรอ
ไม่รู้
ใช่ปะ
มันน่าจะมีอะไรบางอย่าง ไม่รู้ไปก็แรก
เรียน2รอบแล้วยังไม่รู้อีกนะ
ครับ
คำตอบคือถูกทั้งคู่
อ๋อ
เฮ้ยถูกทั้งคู่ทำไมหน้าตาคนหน้าตาวะ ถูกทั้งคู่แต่หนูแค่มองไม่ออกโอเคปะ ก่อนจะไปมองทำให้มองออกปุ๊บพี่ถามเล่นๆนะ2คูณ3คูณ4มีค่าอะไร
ครับ
2คูณ3คูณ4 มีค่า
48 ป่ะครับ
ฮะ
48
ผิด
48ใช่ไหมอ่ะเท่าไหร่2 24เท่าไหร่
อะไรนะ2คูณ
2คูณ3คูณ4มีค่าอะไร
2 4 8
48ใช่ไหม มึงเรียนโรงเรียนไหนมาเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่
กูโคตรงงเลย
ไม่ใช่ 24 24ครับ
ทำไมได้48เพราะว่าอะไร
เอา2คูณ 3แล้วค่อย
24
2 คูณอ่ะลงเท่าไหร่
เออ
24
เอาสี่ยี่สี่
ผมตอบตามลีโอ
ตัวต่อเท่าไหร่นะ
24
24นะโอเค24ไหม
ครับ
24นะโอเค
24ครับ
24มาไง2ไปคูณ3ป่ะได้6 6คูณอีก4 24ใช่ไหม
ครับ
ถามนะ เอา2คูณ4ก่อนได้ไหม
ได้
ได้เท่าไหร่8และ8คูณ3เป็น
24
ฮะ
8 3 24
ก็24 เหมือนกันถูกป่ะ
ครับ
ถามต่อนะมีใครเอาอ๋อ2คูณ3ได้6ทดเอาไว้2คูณ4อ๋อได้8ทดไว้6 8 48ผิดไหม งานเข้านะตัวแล้วนี่ผิดไปเนี่ย 48 24อะถูกใช่ไหม
ไม่ผิดไม่ ผิด ครับ 24
แล้วนี่ 48ผิดไหม
48ไม่ผิด
ไม่ผิดอ่ะแล้วไปเท่า 24อะ
เอ้ยผิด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 
ตกลงผิดตกลงใครผิด24หรือ48ที่ผิด
48ผิดครับ
48ผิดมั่นใจไหม
ไม่แน่ใจครับไม่รู้ก็ได้
เริ่มมั่นใจแล้วเห็นปะ
ไม่รู้ก็ได้
ฟังดีๆนะการที่มีหลายตัวคูณกันเนี่ย คือไอ้ตัวแรกตัวนี้นะเวลามันคูณเนี่ยมันต้องเลือกคูณตัวใดตัวหนึ่ง มันห้ามคูณทั้งคู่ โอเคปะต้องเลือกคูณนะงั้นพี่เปรียบเทียบนะเปรียบเทียบกับข้อนี้ เปรียบเทียบว่าสมมุติว่าไอ้เจ้าตัว2นี้เทียบเท่ากับตัว5 3นี้เทียบเท่ากับตัวนี้ และ4เทียบเท่ากับตัวนี้โอเคปะ ถ้า2เนี่ยกระจายให้3ก็ได้แต่ห้ามกระจายให้4นะ
ครับ
2กระจายให้4ได้แต่ห้ามกระจายให้3นะโอเคงั้นพี่เลยว่าเฮ้ยงั้นดู พี่เลือกที่จะเอา5กระจายให้กับวงเล็บนี้ทั้งก้อนได้ไหม
ได้
ได้กระจายปุ๊บผลลัพธ์ที่ได้ควรเป็นยังไง 5x ลบ10ป่ะ
ครับ
คูณกับใครไอ้ก้อนนี้ต้องคูณเพิ่มไหม
ไม่
ไม่ต้องก็อยู่เฉยๆ x ลบ1ส่วน5โอเคไหม นะจบไหม พี่ถ้าเกิดผมอยากจะเปลี่ยนใจผมเอา5ไปคูณก้อนหลังแล้วครับได้เอา5ไปคูณก้อนหลัง ถ้า5คูณก้อนหลังปุ๊บแสดงว่าอะไร ก้อนแรกจะเหมือนเดิมใช่ไหม
อืม
x ลบ2ถูกไหม แล้วก้อนหลังจะเปลี่ยนหน้าตาเป็นอะไร
5x ลบ
5x ลบ
1
1เห็นอะไรไหม เห็นปะ เห็นว่าไอ้โจทย์ข้อนี้ถ้าจะตอบจริงๆจังๆนะ เด็กทั่วไปจะมองเห็นคำตอบแค่แบบเดียวคือแบบนี้
ครับ
แต่เราเห็นอีกแบบหนึ่งอีกหลายแบบเลยเราเห็นว่าเฮ้ยตอบแบบนี้ก็ได้นะ โอเคปะ ตอบแบบนี้ก็ได้นะ แบบนี้ก็ได้นะ แต่อันนี้แบบเดียวกันปะ ใช่ปะ
ครับ
สรุปแล้วด้วยการหาหมีเราทำให้เราเห็นคำตอบมากกว่าหนึ่งแบบ โอเคปะซึ่งทุกแบบถูกหมด
ครับ
ทันไหม
เฮ้ย
อยากจะแปลงเป็นแบบอื่นๆอะไรก็แปลงไป โอเคไหมครับ
ครับพี่โย